โซเชียลกำลังเดือดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ Mass Fight Rule ครับเป็นกฎกฎหนึ่งของมวยที่ประเทศกัมพูชาได้คิดค้นกันขึ้นมา ก็เอาตามจริงอ่ะเนี่ยก็คือกฎที่เขาตั้งกันเอาไว้ แล้วก็มีมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว คือเราก็เพิ่งมาเห็นคลิปหรือว่ากรรมการที่เขามีความเชี่ยวชาญในกติกานี้เขาก็เพิ่งได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะนั่นก็คือว่าเฮ้ยทำไมไอ้การจะทำอย่างนั้นอย่างนี้มันก็โอเคแหละแต่ดูแล้วกรรมการไม่ค่อยที่จะเป็นมืออาชีพเลย ดูไม่เป็นหรือไงว่านักมวยอยู่ในสภาพที่ต่อสู้ได้แล้วหรือต่อสู้ไม่ได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นจริงๆกฎนี้มันมีมานานแล้วแล้วเขาก็ต่อยกันอย่างนี้มานานแล้วครับต้องบอกว่านานแล้วแล้วก็เราเห็นคลิปแบบนี้ใน YouTube ก็บางช่องก็เคยทำลงมาแล้ว แต่ว่าก็แน่นอนครับมันก็ไม่ได้เป็นกระแสแต่อย่างใดเพราะว่า พอมีกรรมการที่อยู่ในรายการ ONE มาพูดถึงเรื่องนี้ก็เลยเกิดเป็นกระแสขึ้นมาและเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะให้ดูกันนะครับว่า Mad Fight Rule เนี่ยเขาเป็นกันยังไงผมอธิบายเรื่อง Mad Fight Rule ก่อนก็คืออนุญาตให้ ล็อกกันในท่ายืนได้ นะครับนี่คือ Mad Fight Rule นะอนุญาตให้ล็อกกันในท่ายืนได้ไม่ได้ล็อกในท่านอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางกัมพูชาเองก็เดือดร้อนเหมือนกันพอมีคนวิพากษ์วิจารณ์มีคนพูดถึงขึ้นมาถึงความ ไม่เป็นมวยของกรรมการเนี่ยคือกรรมการดูไม่ออกว่าสู้ไหวหรือสู้ไม่ไหวยังไงเนี่ยก็เริ่มจะโอดควันกับมวยตัวเองบ้างแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันต้องแก้ไขอย่างเร็วนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราโดนกันยับแน่อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยไม่ทันหรอก สิ่งที่กัมพูชาทำอยู่ตอนนี้ก็คือไม่ทันจริงๆนะครับแม้กระทั่งคอมเมนต์ใน เฟซต้นเรื่องหรือว่าโพสต์ต้นเรื่องของกรรมการรายการ ONE เนี่ย คนต่างชาติก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับอย่างเช่นบอกว่า อย่าเลย อย่าได้เสี่ยงส่งนักมวยไปชกในรายการที่ไม่เป็นมืออาชีพแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นรายการไหนเองก็ดีกุนขแมร์เองก็ดีหรืออะไรก็ดีอย่าส่งเข้าไปเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ยังมีดราม่าเรื่องอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นการ เข้าข้างมวยตัวเองบ้างเวลาโดนนับแล้วไม่นับหรือว่าเวลาโดนนับแล้วให้พักนานแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วคือกัมพูชาเองก็จัดมวยกันแบบไม่ลืมหูลืมตาซึ่งเป็นผลดีกับบ้านเราผมต้องบอกว่าเป็นผลดีครับก็ขอให้เจริญแบบห้วมๆก็แล้วกันตอนนี้เป็นผลดีมากๆเลยก็คือยิ่งจัดยิ่งตกต่ำยิ่งจัดแฟนมวยชาวโลกก็ยิ่งเห็นนะครับยิ่งทำให้รู้ว่าเฮ้ย อ่อนแอจริงๆเราก็ไม่ควรจะมาพูดถึงแล้วก็ปล่อยให้เขาหลงระเริงกันไปผมว่าก็เป็นเรื่องดีแต่ ก็ใช้คำว่าไปดู ความระยำใจแล้วกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นคลิปของนักชกกัมพูชากับนักชกลาวนะครับ ที่ชกกัน ก็นักชกกัมพูชาเนี่ยเดินใส่แล้วครับ มุมแดงครับนักชกลาวเนี่ยพยายามถอยหลังตั้งรับ ก็ข้อเสียอะไรก็คือ ปกติเนาะไอ้ล็อกคอมันไม่ได้มีแค่ใน Mad Fight Rule ของกัมพูชาหรอกไอ้การล็อกการทุ่มต่างๆนานาเนี่ยมันมีอยู่ใน Shoot Boxing ทางฝากฝั่งของ Japan ด้วยเขาก็ทำกันมาเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนคือ กรรมการเขารู้กติกากรรมการเขารู้ว่าท่าไหนมันล็อกได้ท่าไหนมันแก้ได้ไม่ได้ยังไงนะครับคือตัวเนี่ยตรงนี้ก็จะยอมนะมวยก็คือ เข้าใจแหละมวยบางคนที่ไปชกก็เป็นมวยที่ไปชกเอาเงินเฉยๆ ต้องยอมรับคำนี้นะไปชกเอาค่าตัวเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวดูครับมันจะไปถึงจังหวะที่มีการล็อกจังหวะรัดคอเดี๋ยวเราจะให้ดูกันครับ ก็บอกมาก่อนเนาะก็ไม่ได้ให้เราไปมวยอะไรมวยมั่วจัดขึ้นอย่างนี้ได้ยังกรรมการได้มวยจริงๆมันเป็นกฎของเขาเราก็บอกกันไว้ก่อนผมพยายามให้ข้อมูลกับแฟนมวยครับเอาไว้เยอะที่สุด บางคนก็บอกเฮ้ยมวยอะไรเนี่ยนวมใหญ่ล็อกได้เหรออย่างที่บอกผมก็เคยบอกไปแล้วผมย้ำไปแล้วผมเปิดให้ดูแล้วมันคือ Mass Fight Rule เป็นกฎที่เขาตั้งขึ้นมาเอง Shoot Boxing ของญี่ปุ่น ก็มีแบบนี้เหมือนกันกติกาแบบนี้เหมือนกันซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรเอากติกาของ Shoot Boxing ก่อนนะครับ Shoot Boxing เนี่ยที่มันจะคล้ายๆกันเนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นประมาณสักปี 1958 ครับจุดเด่นก็คือการผสมผสานระหว่างการเตะการชกการทุ่มแล้วก็ท่าล็อกแบบ submission ทั้งหมดเอามารวมในนี้นะครับแล้วก็ชกกันในนวมขนาด10 ออนซ์แข่งขัน3ยกยกละ3นาที ซึ่งรายการที่เป็นกติกาแบบนี้ บัวขาวบัญชาเมฆเคยได้เป็นแชมป์รายการนี้แล้ว นะครับ บัวขาวชนะได้นะกติกาแบบนี้โอเคแล้ว Mass Fight ล่ะเดี๋ยวผมอธิบายชัดเจนอีกทีนึงเอาแบบสรุป Mass Fight เนี่ยเป็นรายการที่เปิดตัวในกัมพูชาเมื่อปี 2019 มีรูปแบบการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครจะบอกว่าไม่เหมือนก็อาจจะใช่เพราะว่า นักมวยสวมนวมขนาดใหญ่แต่สามารถใช้ท่าต่างๆได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการชกการเตะนะครับการใช้เข่าใช้ศอกรวมถึงท่าล็อกและก็ submission แบบยืนเนี่ยฮะ ย้ำว่า submission แบบยืน ชัยชนะเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ตัดสินจากการน็อกเอาท์ KO หรือ submission เท่านั้นไม่มีการตัดสินด้วยคะแนนเพราะฉะนั้นแล้ว นักมวยจะต้องน็อกกันเท่านั้น นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือโอเคเราเข้าใจกติกาแต่ข้อเสียก็อยากให้รู้ก็คือกรรมการน่ะ เขาดูไม่เป็นว่า คู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ใน ฐานะที่แบบเอ้ยโต้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเนี่ยอย่างเงี้ยมันหมดทางต่อสู้แล้วหรือเปล่า หรือว่าต้องให้ tap อะไรยังไงนี่กรรมการก็แบบไปโมโมเมเมเฉยเลยยอมไม่ยอมไม่เงี้ยใครมันจะไปรู้นะฮะแต่นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เบาหน่อยส่วนนี้ก็ล็อกแบบจะเป็นจะตายเลยอ่ะ โอ้พอแล้วพอแล้วนะครับโอเคครับ จริงๆก็ดูแค่ในบ้านเรานะไม่ต้องไปแชร์ให้เขาดูนะครับไม่ต้องไปแชร์ให้กัมพูชาดูนะ โอเคให้เขาทำกันต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้เขาไปแก้กฎอะไรให้เขาอยู่กันแบบนี้แหละ เราก็ถือว่าจะได้ ลดคู่แข่งลงไปเรื่อยๆจริงๆเขาก็ พยายามจะเป็นคู่แข่งเรานะแต่พอเขาทำเรื่อยๆพยายามเร่งเครื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดมวยเอามวยบ้านเราไปสู้จนหลังๆก็เจอมวยบ้านเราทุบไปหลายตัวอย่างเงี้ย ก็ตามตำราบ้างไม่หักก็หลับ ไม่หลับก็นอนใช้มุมแทนหมอนใช้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าแน่นอนครับนักชกที่เข้าไปเขารู้เขาก็ได้ทำการ พูดถึงกติกาก่อนแล้วว่ามีอะไรยังไงตกลงกันยังไงแต่ปัญหาเลยสิ่งที่มันน่ากลัวคือ กรรมการนะดิไม่เป็นมวยแล้วถ้าคุณไม่แม่นกติกาคุณก็ยังจะพากันไปจัดอีก โอ้โห นั่นแหละครับก็เลยเป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันขึ้นมาในช่วงนี้ครับ ก็คือดราม่าตอนแรกขึ้นมาเป็นดราม่ามวยเขมรใช้ท่าล็อก MMA นะครับ จนนักมวยแบบเกือบตุยเกือบตายอะไรก็ว่าไปมันคล้ายๆกับท่า rear naked choke คือท่าล็อกคอจากด้านหลังคือกรรมการต้นเรื่องก็คือโอลิเวียครอสครับกรรมการกลางของ ONE Championship เนี่ยเขาให้ความเห็นในโซเชียลมีเดียของตนเองบอกว่ารูปแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่าง MMA แต่กรรมการกลับไม่มีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการแข่งขันประเภทนี้เลยนี่แหละคือจุดสำคัญที่หลายคนจะพูดกันดูดิแลบลิ้นสิตายปะนั่นแหละมันยังบ่ห้ามอยู่ยังไม่จบอยู่นะครับดูนักมวยไม่สู้แล้วอ่ะ เขาก็บอกว่าโอ้โหถ้าไม่เชี่ยวชาญนะไม่ควรจัดคือถ้ากากอยู่อ่ะอย่าทำตัวเก่งประมาณเนี้ยครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าแล้วหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ กรรมการโอลิเวียก็ได้มีพูดต่อบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยการต่อสู้รูปแบบคล้ายกันแบบนี้เขาใช้ชื่อว่า shoot boxing ซึ่งอนุญาตให้มีท่ายืน submission ได้แต่ต้องอยู่ในกรอบของความปลอดภัยและมีกรรมการที่เข้าใจ ในกรณีนี้เทปการแข่งขันเผยให้เห็นว่านะครับอันนี้มันคนละคลิปนะที่โอลิเวียเอามาพูดนะครับ โอลิเวียพูดว่า ในการแข่งขันนี้นะครับเราเห็นว่านักชกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่มีสภาพที่จะต่อสู้แล้วอะแต่กรรมการยังปล่อยให้ล็อกกันจนแบบแทบจะตายไปเลย แล้วก็สบายใจได้ครับ กุนขแมร์เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับถือว่าเป็นคลิปเรียกน้ำย่อยแล้วก็มาพูดคุยกันช่วงเย็นๆแล้วกันของช่อง YouTube เราครับสถานีมวยไทยครับเสิร์ฟเรื่องราวของข่าวสารวงการมวยและก็ความเคลื่อนไหวรายการมวยทั่วโลกครับโดยเฉพาะรายการ ONE ครับกดติดตามมาไว้เลยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับ ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไร เห็นแบบเต็มๆคลิปเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่คืออีกหนึ่งไฟท์ ที่ กุนขแมร์ Fight Rule เนี่ยเขาจัดกันมาแล้วก็ดูกรรมการไม่เป็นมวยครับ